สวัสดีครับวันนี้เจอกับ Jaiim Channel ครับ วันนี้เรามา เราจะมาปลูก ผัก สลัดกันนะครับ ผักสลัด ไฮโดรโปนิก ปลอดสารพิษนะครับ ที่ผมไปซื้อต้นกล้ามา ต้นกล้า ผมไปซื้อต้นกล้ามาครับต้นละห้าบาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาเพาะปลูกกันนะครับ ผักสลัดนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมีกล่องนะครับ เราจะเพาะในปลูกในในน้ำนะครับ เราต้องมีกล่องแบบนี้นะครับกล่องโฟมนะครับแล้วก็ถุงตามพลาสติก ถ้าถุงใหญ่ครับถุงใหญ่ผมจะถุงนี้มันใหญ่เราก็จะผมก็จะตัดครึ่งนะครับ ตัดครึ่ง ตัดครึ่งแล้วก็มาปิด ตัดครึ่งเราก็จะได้เพราะว่าถุงมันยาวนะครับตัดครึ่งผมก็จะได้สอง สองกล่องนะครับ ตัดครึ่งเลย นี่ เราก็จะได้สอง ส่วนด้านนี้เราก็ที่ว่าปิดเนี่ยเราจะได้ใส่ใส่ได้ทันทีเลย แต่อีกด้าน เราก็จะเอาหนังยางรัดนะครับ ได้แบบนี้ครับ นี่เราก็มัดแบบนี้เลย เพื่อประหยัดครับ นี่ เราก็สามารถใส่ได้เลยแบบนี้ นี่ นี่ได้เลยนี่ ตอนนี้ก็ อีกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปใส่น้ำแล้วก็ผสมปุ๋ยกับ A กับ B นะครับ น้ำเราจะใส่ไม่ให้เต็มเท่าไหร่เราจะมีช่องว่างประมาณแค่นี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ นี่ปุ๋ยปุ๋ยบีนะครับ ปุ๋ยบีที่เราซื้อมาจากร้าน ร้านที่เขาขาย ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ ไปขอซื้อมาที่ที่เราจะทำไว้เนี่ยเราทำมาปลูกไว้กินเองนะครับ นี่ครับนี่ปุ๋ย A ครับ เราจะใส่ส่วนผสมปุ๋ยสองอย่างนี้ลงไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างขาดไม่ได้ก็นี่ใส่สเล่งหลอดครับ นี่แล้วก็อีกอย่างก็ นี่ ขาดไม่ได้ ถ้วย แล้วก็ต้นกล้า นี่ครับ เราจะใส่ปุ๋ย A ก่อนนะครับ เข้าไป สิบห้ามิลลิลิตรครับสิบห้ามิลลิลิตร ต้องอัตราส่วนก็ใส่เท่ากันนะครับถ้าใส่สิบห้ามิลลิลิตรก็ใส่สิบห้ามิลลิลิตร นี่ คนก่อนครับ คนให้เข้ากันนะครับ ให้ส่วนผสมปุ๋ยแล้วก็น้ำต้องให้เข้ากัน ตามนั้นที่ว่าสวนผักเขาแนะนำนะครับ ทำตามเขานะครับ ถ้าจะเป็นไม้น่าจะดีนะนี่ กลับด้านดีกว่า นี่ ต่อจากต่อจากนั้นเราก็ทิ้งไว้สักพักครับแล้วก็ใส่ปุ๋ย บี ตามนะครับ ก็อัตราส่วนเท่ากันครับ สิบห้ามิลลิลิตร ตามนี้นะครับ เท่ากันนะครับต้องเท่ากันนะครับ เทลงไป น้ำนี่ประมาณสิบลิตรครับ ต่อสิบห้ามิลลิลิตรของ ปุ๋ยนะครับ โอเคต่อจากนั้นเราก็คน ให้เข้ากัน ตีให้เข้ากันนะครับ <laughs> วันนี้มาลอง ปลูกผักกินเองนะครับ จากนั้นก็ฝาปิดนะครับฝาก็จะมี ได้หกรูนะครับ นี่ ก็เราจะมีถ้วยแบบนี้ ใส่ลงไปแบบนี้ครับ นี่ นี่เรามีต้นกล้าพร้อมนะครับ ที่เราไปซื้อมานะครับต้นละห้าบาทนะครับ นี่รากเขาจะยาวนะครับ โอเค ได้มาแล้ว นี่นะครับ เราก็จะใส่จะใส่ด้าน ข้างล่างขึ้นก็ได้ใส่ข้างบนลงก็ได้ครับ เอาที่สะดวกสบายครับ เราจะใส่ประมาณนี้ครับเพราะว่าให้รากเขา โดนน้ำแล้วก็ฟองน้ำนี่ก็จะโดนจุบโดนน้ำนะครับเพื่อเขาจะได้มีสารได้ดูดปุ๋ยขึ้นมาข้างบนนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคใส่ลงไปครับ นี่ ไปแล้วหนึ่ง อีกต้นนะครับ อันนี้ต้นนี้ก็จะใส่ข้าง ใส่ตุดขึ้นนะครับ เพื่อหลักจะไม่ได้ทับนะครับ โอเค นี่ครับประมาณนี้ครับ ใส่ลงไป นี่ครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ หกต้นครับถ้าใครที่อยากจะเสริมเจาะรูเพิ่มก็ได้นะครับนี่นี่ก็มีช่องว่างอีกนะครับ ใส่ตรงกลางก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ผมซื้อมาสี่ลังครับผมจะทำให้ทุกครบสี่ลังครับ เดี๋ยวไงก็มาดูกันนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับที่ผม ใส่บรรจุกล่องโฟมเสร็จหมดแล้วทั้งหมดสี่กล่องครับ ถ้าแดดมันจัดเกินแล้วก็ใส่เอาผ้าสแลนมาคลุมไว้ครับ นี่เราปลูกไว้กินนะครับทดลองปลูกด้วย ทั้งหมดยี่สิบสี่ต้นนะครับเดี๋ยวถ้าเป็นไงผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับผม Jaiim Channel ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย